สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกออกแบบทรงคิ้วแบบนี้กันนะคะ ให้สองข้างเท่ากันนะคะ มาดูว่าจะมีวิธีทำยังไงบ้าง เริ่มจากนะคะ ให้เราตีตารางแบบนี้ก่อนนะคะ ก็คือจะแบ่งเข้ามานะคะ ตรงนี้ของแผ่นหนังเนาะ เข้ามาข้างละครึ่งเซนนะคะ แล้วเราก็จะวัดจากเส้นนี้นะคะ จากเส้นนี้วัดเข้ามาถึงตรงหัวคิ้วเนี่ย ใช้ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ เพราะว่าคิ้วของเราจะยาวข้างละ ห้าจุดห้า นะคะ หลังจากที่เราวัดตรงนี้แล้วให้เราขีดเส้นนี้นะคะ สองเส้นนี้ยาวลงมาเลยนะคะ ยาวลงมาแบบนี้เลยนะ เพื่อที่เวลาที่เราทำอะค่ะ เราจะได้วัดแค่ครั้งเดียวเนาะ แล้วเราก็จะได้วาดได้หลายๆคู่เลย ต่อไปนะคะ ตรงจุดโก่งตรงนี้นะคะ ให้เราวัดเข้ามาจากตรงหัวคิ้วตรงนี้นะคะ จุดโก่งจะอยู่ที่ สามจุดห้า เซนนะคะ ทั้งสองข้างก็วัดวิธีการเดียวกับเมื่อกี้เลยค่ะ วัดเข้ามาจากข้าง อ่า จาก จากหัวคิ้วนะคะ แล้วก็ขีดกลายเป็นเส้นนี้นะคะ สองเส้น สองเส้นนี้คือเส้นจุดโก่งนะคะ เราก็จะได้จุดโก่งทั้งหมดเลยของแผ่นหนังนะ โอเค ทีนี้วิธีการที่เราจะมาออกแบบทรงคิ้วนะคะ เราจะมาวัดกันนะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีที่เราทำไว้ฝึกนะ อันนี้นะคะ ให้เราวัดจากเส้นนี้นะคะ เส้นตรงมุมตรงนี้ค่ะ ตรงหัวคิ้วจะใหญ่ประมาณ เก้า มิลนะคะ เราก็ติ๊กไว้ เก้า มิล ทั้งสองข้าง เวลาวัดก็วัดสองข้างพร้อมกันเลยค่ะ เก้า มิล ได้แล้วก็มาร์กไว้นะคะ ต่อไปมาตรงจุดโก่งนะคะ จุดโก่งเราจะวางตรงอย่างนี้นะคะ ให้ ห้า มิลอยู่ตรงกลาง ให้ ห้า มิลอยู่บนเส้นนี้นะคะ แล้วก็วัดขึ้นไปด้านบน ห้า ด้านล่างนับลงมา สอง มิล หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ถ้าว่าจุดโก่งตรงนี้นะคะ เราจะกว้างอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะ วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กไปที่วัดขึ้นไป ห้า มิล วัดลงมา สอง มิล โอ้ยไม่ตรง ก็วัดลงมา หนึ่ง สอง โอเค หลังจากนั้นนะคะ ตรงหางคิ้วตรงนี้นะคะ เราจะวัดมาจากเส้นเนี้ย แปด มิล ห้า ใช่ไหม หก เจ็ด แปด ได้แล้วก็ติ๊กไว้ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ แปด มิล ได้แล้วก็ติ๊กไว้นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในการลากไปเลยนะคะ จากจุดที่หนึ่ง จุดนี้นะ ลากไปตรงจุดโก่งข้างบน แล้วก็จุดโก่งลงมาหางคิ้ว ก็ลากไปเลยเบาๆ แล้วก็หัวคิ้วด้านล่างนะคะ ไปหาจุดโก่งล่าง ปึ๊บ อ่ะ ตรงหางคิ้วตรงข้างล่างนี้เราจะเอาไว้นะ เราจะเอาไว้ใช้มือวาดค่ะ ไม่ใช้ไม้บรรทัด เพราะว่าถ้าใช้ไม้บรรทัดมันจะดูแข็งเกินนะคะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ข้างซ้ายก็ทำเหมือนกัน โอเค นี่ก็ชึบ อ่ะ ทีนี้นะคะ ตรงหางคิ้วตรงนี้นะคะ เวลาที่ทำนะ ให้เราลากเส้นนี้ใช่ไหม ให้เราลากตรงไปก่อน อย่าเพิ่งไปหักลงเลย ถ้าหักลงเลยมันจะเหลี่ยมนะ ตรงลงไปก่อน ตรงไปนิดนึงก่อน แล้วค่อยโค้ง แล้วก็ไปจบกันที่ตรงเส้นจุดโก เอ่อ เส้นหางนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ตรงลง ตรงมาก่อนเนี่ย จากเส้นเนี้ยให้มันตรงมา แล้วก็ค่อยโค้ง แล้วก็มาจบที่หางจุดเดียวกัน โอเค เราก็จะได้สองข้างนะคะ พอมันไม่เท่านิดหน่อยเราก็มาปรับได้นะคะ อืม แล้วก็ตรงหัว เอ้ย ตรงจุดโก่งตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามันเหลี่ยมเนาะ ให้เราลบเหลี่ยม นี่ทำแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเลย จากนั้นเราจะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบตัดๆนิดนึงนะ ให้เราวาดให้มันโค้ง ให้มันมน โดยที่อยู่บนเส้นเดิมนะคะ ก็คือเหมือนทำให้มันอ้วนขึ้นตรงเนี้ย อืม แล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งโอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือเกาๆอีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่ให้ตรงเส้นตรงตรงนี้มันไม่ตรงแข็งทื่อเกินไปก็เกา มันก็จะดูเป็นเส้นตรงที่แบบละมุนขึ้นอ่อนนุ่มขึ้นนะ ไม่แข็ง สังเกตดูเส้นตรงข้างนี้กับข้างนี้นะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ค่อยๆทำแบบนี้ค่ะ ลากเส้นต่อต่อไปอย่างนี้ อย่าไปลากปืดเดียวนะ ไม่งั้นมันจะเป๋นะคะโอเค เราก็จะได้คิ้วที่ใกล้เคียงกันนะคะ เราก็เช็คดูว่ามีตรงไหนที่ไม่เท่าบ้างนะคะ แล้วก็เก็บเวลาดูนะ ก็ดูทีละเส้น สมมติว่าเราดูเส้นนี้ ก็ดูกับคู่กับเส้นนี้ เปรียบเทียบกันว่ามันเหมือนกันไหม สมมติว่าเราดูตรงหาง ก็ดูสองเส้นนี้ว่ามันเท่ากันไหม ดูท้องก็ดูเฉพาะท้อง ไม่งั้นมันจะงงว่าตรงไหนไม่เท่านะคะ เดี๋ยวแต่งนิดนึง นี่โค้งไปหน่อยนึง นี่ก็ขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ตรงไหนที่เราจะลบนะคะ ก็ใช้คัตเติ้ลบัดชุบกับน้ำมันมะพร้าวนิดๆ แล้วก็ลบส่วนเกินนะคะ ตรงไหนที่มันไม่เท่ากันเราก็ลบออก โอเคค่ะ เราก็จะได้ทรงคิ้วที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ